สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลค่ะ ประจำวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 กับดิฉันนลินทร์ พนิกุลค่ะ สำหรับข่าวแรกและความเคลื่อนไหวในจังหวัดอุบลราชธานีในวันนี้นะคะ เรามาเริ่มกันด้วยข่าวของตำรวจและทหารค่ะ ได้มีการสนธิกำลังเข้าระดมกวาดล้าง ขบวนการลักลอบตัดไม้พยุงในป่าอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตรวจยึดรถยนต์พร้อมกับไม้พยุงค่ะจำนวน 20 ท่อนเหลี่ยม ที่ใช้กระสอบข้าวเปลือกเนี่ยนะคะ วางทับอำพรางตากับเจ้าหน้าที่ค่ะ เมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 7 ธันวาคม 2556 ร้อยเอกธนาคมเลื่อนทอง หัวหน้าชุดปฏิบัติการทางยุทธวิธีกองกำลังสุรนารี พร้อมด้วยกองร้อยทหารพรานที่ 2601 ประสานงานชุดปฏิบัติการปราบปรามและการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี หน่วยป้องกันการรักษาป่าอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย และตำรวจ สถานีตำรวจภูธรห้วยข่า อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี หลังสืบทราบว่าจะมีการลักลอบขนไม้พยุงในป่าเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ทางด้านทิศใต้บ้านสร้างหอม หมู่ที่ 22 ตำบลห้วยข่า อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากบ้านสร้างหอม 2 กิโลเมตร เพื่อลักลอบขนส่งไปให้กับนายทุนที่อำเภอเขมราช นำลงเรือส่งข้ามไปขายที่ประเทศเพื่อนบ้าน จึงนำกำลังเข้าจับกุม พบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าไฮลักซ์สีแดง ทะเบียนบใบไม้ททง 300 อุบลราชธานี มีกลุ่มชายประมาณ 5 คนกำลังช่วยกันขนไม้พยุงขึ้นรถ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัว แต่กลุ่มชายทั้งหมดได้วิ่งหนีเข้าป่าหลบหนีไปได้ จากการตรวจสอบพบไม้พยุงที่เพิ่งตัดใหม่จำนวน 20 ท่อนเหลี่ยม ยาว 2 เมตร ปริมาตร 1.69 ลูกบาศก์เมตร ในกระบะได้ต่อเติมท้ายด้วยโครงสร้างเหล็ก และมีผ้าใบปกคลุม ก่อนที่จะใช้กระสอบข้าวเปลือกวางทับอีกชั้น เพื่ออำพราง หลีกเลี่ยงการตรวจค้นของทางเจ้าหน้าที่ นำของกลางส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรห้วยข่า อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป อดีตผู้จัดการร้านสะดวกซื้อค่ะได้หนีคดีฆ่าแฟนสาวหนีมากบดานอยู่ที่หอพักจังหวัดอุบลราชธานีของน้องชายต่างบิดานะคะตำรวจรู้เบาะแสจากการใช้โทรศัพท์มือถือนำกำลังเข้าจับกุมคนร้ายไหวตัวทันค่ะวิ่งหลบหนีออกมาจากหอพักและวิ่งเข้าไปในร้านอาหารนะคะขึ้นไปบนชั้น2ค่ะเห็นจวนตัวจึงตัดสินใจเอาปืนเนี่ยนะคะจ่อยิงขมับตัวเองเสียชีวิตค่ะ เมื่อเวลา 14:30 น.วันที่ 7 ธันวาคม 2556 ร้อยตำรวจเอกสมอาจเคียนเผาพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีรับแจ้งมีเหตุผู้เสียชีวิตภายในชั้น 2 ของร้านอาหารเลขที่ 520 ถนนสรรพสิทธิ์ซอย 10 ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจเอกจุมพลสุวนามผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญยลักษณ์แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์และมูลนิธิกู้ภัยจีตำเกาะพบศพนายสุเทพเชียงกาอายุ 29 ปีอยู่บ้านเลขที่ 812 หมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งคอก อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี สภาพศพนอนเสียชีวิตในห้องเก็บของชั้น 2 ของร้านอาหารสวมเสื้อยืดลายเทาดำใส่กางเกงขาสั้นลายดอกมีร่องรอยถูกยิงที่บริเวณขมับซ้ายกระสุนทะลุข้างศพพบอาวุธปืนปากกาตกอยู่ในที่เกิดเหตุจากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายเป็นอดีตผู้จัดการร้านสะดวกซื้อสาขาทองหล่อกรุงเทพต่อมาตกงานและได้ก่อคดีใช้ปืนปากกาจ่อยิงนางสาวสวินสายสลับอายุ 19 ปีซึ่งเป็นแฟนสาวเสียชีวิตเหตุเกิดในท้องที่สน.ทองหล่อกรุงเทพเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วหลบหนีคดีมาอยู่กับน้องชายต่างบิดาที่หอพักไม่มีชื่ออยู่ซอย 8 ถนนสรรพสิทธิประสงค์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลต่อมาร้อยตำรวจเอกภูวดลจุลกเสรีรองสารวัตรสืบสวนสน.ทองหล่อสืบทราบจากการใช้โทรศัพท์มือถือของผู้ตายได้หลบหนีมาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีและสืบทราบว่ามาพักที่หอพักดังกล่าวจึงได้ประสานขอกำลังจากพันตำรวจโทนพดลช่วยบุญรองผู้กำกับสืบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายสืบเข้าปิดล้อมหอพักเพื่อจับกุมตัวแต่ผู้ตายไหวตัวทันไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกุมแต่โดยดีได้กระโดดออกจากหน้าต่างหอพักวิ่งหนีออกมาเพื่อหลบหนีโดยทางเจ้าหน้าที่ได้ไล่ติดตามมาอย่างกระชั้นชิดและตะโกนบอกให้ยอมมอบตัวจากนั้นผู้ตายได้วิ่งมาถึงร้านอาหารซึ่งอยู่ข้างบริเวณซอย 10 ถนนสรรพสิทธิ์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งขณะที่ร้านอาหารกำลังเปิดประตูเตรียมเปิดขายผู้ตายจึงได้วิ่งเข้าไปในร้านและวิ่งขึ้นไปซ่อนตัวบนห้องเก็บของชั้น 2 ของร้านเจ้าหน้าที่ได้ไล่ติดตามมาทันเมื่อผู้ตายเห็นจวนตัวจึงตัดสินใจใช้ปืนปากกาที่ติดตัวมาจ่อยิงขมับตัวเองเป็นเหตุให้เสียชีวิตดังกล่าว ชมรมดนตรีไทยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะได้จัดการแสดงงานมหาดุริยางค์เฉลิมพระเกียรติ 86 พรรษาเทิดไท้องค์ราชันค่ะ ที่โรงละครคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้จัดกิจกรรมการบรรเลงดนตรีไทยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร่วมกันระหว่างนักเรียนมัธยมศึกษาจากสถาบันต่างๆเนื่องด้วยในปีพุทธศักราช 2556 เป็นมหามงคลสมัยอันสำคัญของปวงชนชาวไทยด้วยเหตุที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของชาวไทยทั้งชาติทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 86 พรรษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจึงจัดการถวายพระเกียรติพระองค์ท่านด้วยการบรรเลงดนตรีไทยเฉลิมพระเกียรติ 86 พรรษาเทิดไท้องค์ราชันโดยมีผู้เข้าร่วมเล่นดนตรีไทยทั้งหมด 110 คนได้แก่นักศึกษาชมรมดนตรีไทยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและชมรมดนตรีไทยจากโรงเรียนมัธยมศึกษา 3 โรงเรียนอาทิเช่นโรงเรียนนารีนุกูล โรงเรียนลือคำหารวารินชำราบ โรงเรียนอาเวมาริอา และนักศึกษาจากดนตรีไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษและมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ร่วมขับเสียงเพลงดนตรีอันไพเราะ ส่วนเพลงที่นำมาขับลำบรรเลง เพลงประสานถวายแด่องค์พระภูบาล เพลงที่ 1 คือเพลงโหมโรงมหาราช เพลงที่ 2 ชื่นชุมนุมกลุ่มดนตรี เพลงที่ 3 อุบลราชธานี เพลงที่ 4 เงี้ยวรำลึก เพลงที่ 5 เพลงแขกบรเทศ เพลงที่ 6 โหมโรงแขกมอญ เพลงที่ 7 แขกลพบุรี เพลงที่ 8 สารถี และปิดท้ายด้วยเพลงลาวดวงเดือน พร้อมประกอบการฉายวิดีทัศน์พระราชกรณียกิจ การแสดงนาฏศิลป์ไทย เพลงระบำสุโขทัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี การเดี่ยวฆ้องวงใหญ่ หมู่เพลงสารถีสามชั้น และการบรรเลงประกอบการขับร้องเพลงดนตรีไทยวงปี่พาทย์ไม้แข็ง จากอาจารย์ดนตรีไทยสถาบันต่างๆ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษา 5 ธันวาคม 2556 เพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย และเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาในจังหวัดอุบลราชธานี กับสถาบันการศึกษาระดับมัธยมศึกษา และเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ศิลปะอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยต่อไป สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดอุบลราชธานีรวมพลังกว่า 1,000 คนค่ะ เข้ายื่นแถลงการต่อผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเรียกร้องให้สังคมก้าวข้ามความขัดแย้งทุกฝ่ายต้องมีเมตตาค่ะให้อภัยกันเพื่อสร้างความปรองดองเคารพกฎหมายและไม่ให้ความคิดที่แตกต่างเนี่ยนะคะนำไปสู่ความขัดแย้งและควรใช้การพูดคุยหาทางออกร่วมกันอย่างสันติและพร้อมที่จะปกป้องสถานที่ราชการและรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งค่ะทั้งที่ให้กำลังใจแก่ข้าราชการด้วยนะคะในการปฏิบัติหน้าที่ที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เช้าวันที่ 3 ธันวาคม 2556 นายสุเทพบุญหาร ประธานสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมกำนันผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี รวม 1,000 คน มายื่นแถลงการต่อสถานการณ์บ้านเมืองของสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดอุบลราชธานี ต่อนายวันชัยสุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และหัวหน้าส่วนราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ณศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี มาร่วมรับฟังแถลงการโดยแถลงการสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านเห็นว่าเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองเพื่อขับไล่รัฐบาลไม่ใช่การแก้ปัญหาตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแต่เป็นการซ้ำเติมสร้างความบอบช้ำให้แก่บ้านเมืองจึงแถลงการประกาศเจตนารมณ์ที่จะคุ้มครองป้องกันและรักษาไม่ให้มีการยึดสถานที่ราชการหรือบังคับให้ราชการหยุดงานเพราะจะเสียโอกาสของประชาชนและเสียโอกาสในการพัฒนาประเทศและสังคมไทยต้องก้าวข้ามความขัดแย้งพร้อมกันทุกฝ่ายต้องมีความเมตตาให้อภัยในเรื่องที่ผ่านมาเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติทุกคนจะต้องเคารพกฎหมายไม่ทำผิดกฎหมายต้องเชื่อมั่นในระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและอย่าให้ทัศนคติทางการเมืองที่แตกต่างกันทำให้คนไทยต้องทำร้ายกันเองและการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองต้องใช้การพูดคุยกันหาทางออกร่วมกันจากทุกๆฝ่ายโดยวิธีสันติพร้อมนี้สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจึงขอแสดงเจตนารมณ์และรวมพลังสนับสนุนส่งเสริมเป็นกำลังใจให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดและส่วนราชการทุกส่วนหน่วยงานรัฐวิสาหกิจให้สามารถอำนวยความสะดวกและบริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพด้านนายวันชัยสุทธิวรชัยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวแสดงความขอบคุณต่อสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ออกมาแถลงการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายร่วมกันพูดคุยหาทางออกร่วมกันโดยสันติวิธี อีกทั้งเป็นกำลังในการปฏิบัติงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัด และข้าราชการทุกหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งหน่วยงานราชการในจังหวัดอุบลราชธานียังปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถในการให้บริการแก่ประชาชน และจะไม่ใช้ความรุนแรงต่อผู้ชุมนุมทางการเมือง อีกทั้งพร้อมที่จะปกป้องรักษาสถานที่ราชการ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งระบอบประชาธิปไตย ปิดท้ายกันด้วยการพยากรณ์อากาศจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 9 ธันวาคม 2556 นะคะ ดิฉันและทีมข่าวทีวีอุบลของเราต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 9 ธันวาคม 2556 จังหวัดอุบลราชธานี อากาศค่อนข้างหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ 16 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:26 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:13 น.
หนูเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
เปลี่ยนเป็นวีเคเบิลครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิล ค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่า ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า 93 ช่อง พร้อมลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกชั้นนำมากมาย เพียง 350 บาทต่อเดือนเท่านั้น ค่าติดตั้งฟรี วีเคเบิล สมัครวันนี้ที่ 045 281 111-5 และ 045 321 567
พร้อมแชร์ประสบการณ์ใหม่ CTH Broadband TV ครบทุกความบันเทิงกว่า 140 ช่อง และช่อง HD ถึง 31 ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
CTH. We share.
ติดตั้งวันนี้ดูฟรี 1 ปีถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว CTH Broadband TV พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า 140 ช่อง และช่อง HD มากถึง 31 ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
CTH, we share.